สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูปาอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูปาก็มีกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายมาให้เด็กๆได้ปฏิบัติกันนะคะ ก่อนเข้าสู่กิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายให้เด็กๆมาอบอุ่นร่างกายกับครูปาได้เลยค่ะ พร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มท่าเตรียมได้เลยค่ะ ยืนเหมือนครูปาค่ะ แยกขาออกจากกันเล็กน้อย กางแขนออก หมุนไปซ้ายและขวาสลับกันสิบครั้งค่ะ เริ่มนะคะ นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก่งมากเลยค่ะ เตรียม วิ่งอยู่กับที่สิบครั้ง เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก่งมากเลยค่ะ เราไปเข้าสู่กิจกรรมได้เลยค่ะ เรามาเข้าสู่กิจกรรมของครูปานะคะ กิจกรรมวันนี้คุณครูปาจะให้เด็กๆกระโดดขาเดียวไปข้างหน้านะคะ ตามจุดที่กำหนดให้ค่ะ เรามาดูอุปกรณ์ของครูปานะคะ ว่ามีอะไรเอ่ย ขวดน้ำสองขวดค่ะ เติมน้ำใส่เล็กน้อย พอให้ตั้งได้นะคะเด็กๆ ห่างกันสักสามก้าวของเราหนึ่ง สอง สามนะคะเด็กๆ เข้าสู่ท่าเตรียมนะคะ ยืนตัวตรง แยกขาออกจากกันเล็กน้อย ยกขางอไปด้านหลังแบบนี้นะคะ เริ่มปฏิบัติ หนึ่ง สอง สาม เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เอาอีกหนึ่งรอบนะ กระโดดขาเดียวไปข้างหน้า เตรียม เริ่มปฏิบัติ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อึ๊บ เป็นไงบ้างคะ เด็กๆทำได้ไหม เก่งมากเลยค่ะ กิจกรรมวันนี้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาให้มีการที่ดีขึ้นนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมของครูปาก็จบเพียงเท่านี้นะคะ กลับมาพบกับครูปาใหม่ได้ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา ย